สวัสดีครับผมอาจารย์ตั้มแม่นเวอร์ เราพบท่านอีกแล้วประจำเดือนมกราคม 2565 กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ วันเสาร์จะเป็นอย่างไรทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภ นะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับเรามาดูกันนะครับด้วยไพ่ป๊อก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  พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูลวิโสทายิกธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูล วิโสทายิกสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูลวิโสทายิก พุทธังนานิมิตตังธัมมังนานิมิตตัง สังฆังนานิมิตตังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม ข้าพเจ้าขอเปิดดวงผู้ที่เกิดวันเสาร์ ท่านเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร ทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพ และโชคลาภรวมทั้งวิธีการเสริมดวง ขอใช้มือซ้ายหยิบไพ่ มา4ใบ 1 2 3 4ได้มาแล้ว4ใบ โอ้ โอ้โห สุดยอด นะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับได้เลข2นะครับแน่นอนมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง นะครับและมีโชคกับยานพาหนะ นะครับทำอะไร2อย่าง นะครับหยิบจับอะไร2มือ นะครับมันเหมือน หมุน infinity อะนะครับงานนี้ ดีอีกงานไม่ดีอีกงานดีงานไม่ดี นะครับก็คือหมุนซ้ายหมุนขวา เกิดขึ้นนะครับแล้วดวงมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทาง ไปผมก็บอกว่าอาจจะไป ทะเล หรือน้ำ นะครับ อาจจะไป อะไรนะภูเก็ต ไป ชลบุรีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางหรือโปรเจกต์ ที่ทำได้ผู้ใหญ่ผู้หญิงให้การช่วยเหลือ นะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ผู้หญิงรักด้วยหัวใจ เห็นไหมครับแล้วก็22นะครับ ในเรื่องของการเงินการงาน นะครับเงินงานดีมาก นะครับ เหมือนเจ้าของดวงชะตาเนี่ยนะครับไม่ค่อยอยู่กับที่ อยู่กับทาง นะครับทำงานตรงนี้นะครับอยู่กับที่ไม่ค่อยได้ นะ ก็ถือว่า ดี นะ แล้วก็22อีกโอ้ นะครับ แสดงว่าตองสองเลยนะครับ ผมก็บอกว่านะครับ ความรัก ระวัง นะครับรักสองคน หรือ มีทางเลือก เกิดขึ้น นะครับ เพราะว่าในเรื่องของความรักคนโสดอยู่นะครับมักมีทางเลือกนะครับสองคนหรือสองช้อย นะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วโอเคเพราะสองไม้เท้าถือว่าครอบครัวอบอุ่น นะครับ แต่แค่เป็นคนมีเสน่ห์เท่านั้นเอง นะครับมีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้าม แล้วเจ้าของดวงชะตา นะครับเป็น9เห็นไหมครับ29ที่บ้านนี้นับถือเจ้าแม่กวนอิม พระแม่อุมานะครับหรือพระพิฆเนศ นะครับ เพราะว่าเลข9บ่งบอกถึงเกณฑ์ในเรื่องของการ มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ เกิดขึ้น เดือนมกรามีเกณฑ์ในเรื่องของการไปทำบุญ วัดใกล้น้ำ พระใกล้น้ำ เกิดขึ้น นะ เช่นไปปล่อยปลา9ตัว แล้วจะเกิดโชคอะไรประมาณนี้ หรือมีความตั้งใจที่อยากจะถือศีลอยากจะบวช อยากไปขัดห้องน้ำ ถือว่าทำได้เลย นะครับ เพราะว่าเลข9ตรงนี้นะครับเป็นคนที่ชอบทำบุญไหว้พระสวดมนต์ถือศีลกินเจ หรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้น แล้วก็จะได้อะไรมาจากการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพระแม่ขอพระพิฆเนศ นะครับแล้วจะโอเค หรือเลข9ตรงนี้ ยังหมายถึงพญานาคก็ได้ นะ เป็นคนที่นับถือพญานาค เขาเรียกว่าอะไรนะขอพญานาคเราได้อะไรประมาณนี้ อย่างเช่นปู่มุจลินปู่ศรีสุโธอย่างเงี้ย นะ ก็ถ้าถามผมก็แนะนำไปถ้ำนาคานาคีบึงกาฬ ด้วยเลย นะครับถือว่าโอเคเป็นไฮไลท์สำคัญเลย นะไปขอ สิ่งที่คาดหวังไว้ ทำได้แน่นอนแล้วก็สำเร็จ นะ เขาบอกว่าคนนี้ ห้ามแช่งใคร แล้วจะเป็นตามปาก เขาก็บอกว่าให้พูดจา ดี เช่นอวยพรให้เขา รวยๆเฮงๆ แล้วคำพูดที่เราอวยพรไปเดี๋ยวจะกลับ มา ให้คุณกับเรา เกิดขึ้น นะ ฝากไว้ แค่นี้นะครับกับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ภาพ นะครับ ลาแล้วนะครับสวัสดีครับ